สวัสดีครับ วันนี้มีเหรียญหลวงปู่สิม วัดถ้ำผาปล่องนะ หลวงปู่สิม พุทธาจาโร เป็นเหรียญหันข้าง เหรียญกลมปั๊มไม่มีหูนะ ปั๊มไม่มีหู หลังเป็นยันห้าครับ หลังยันห้า ปี 18 ปี 18 นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหายากของหลวงปู่สิมนะ เหรียญหายากพบเจอข้อมูลเนี่ยยากมากเลยนะครับ วิธีสังเกตเหรียญแท้เนี่ยให้จำตัดว่าเหรียญเนี่ยตัดค่อนข้างจะหยาบเห็นไหมครับ ใบตัดจะกินครึ่งใบแล้วก็หักฉีกแล้วก็ลมน้ำตาล ที่เจอมีเนื้อเดียวทองแดงแล้วก็ลมน้ำตาล ตัวตัดบล็อกหลังเนี่ย ให้เพื่อนๆจำว่าด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ย ตัดแล้วจะเหลือปิ้นเยอะเนี่ย เหลือปิ้นที่ขอบแต่ด้านขวาจะไม่มีเห็นไหมครับ ด้านขวาจะไม่มี และตัวหนังสือเนี่ย ทั้งบล็อกหน้าบล็อกหลังเลยจะไหลๆไหลเหมือนกับเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้าย ลมก็สีเดียวกันด้วยนะครับ ลมน้ำตาล บล็อกหน้าตัวหนังสือก็จะไหลๆแลดูตื้นตานิดหนึ่งแต่ก็คมนะ บางเหรียญจะเจอซ้อนๆเลย ตัวหนังสือจะซ้อนๆเนี่ย จะแลดูตื้นๆนิดหนึ่งครับ เหมือนงานกระสาบ เหมือนงานกระสาบแต่ต้องลมน้ำตาลนะ ต้องลมน้ำตาล นะครับเนี่ย คมๆจำตัวตัดนะครับ ตัวตัดหยาบๆแล้วก็ตัด มีปิ้นแถบซ้ายเยอะๆเนี่ยเป็นร่องเยอะๆเป็นเหรียญปั๊มไม่มีหูนะ ไม่มีหู ไม่ใช่ถูกตัดหูไม่ใช่ เป็นเหรียญปั๊มกลมๆอมไข่นิดหนึ่ง หลังยันห้านะครับเนี่ยค่อนข้างหายากนะเหรียญนี้ นะครับเหรียญนี้ โอเคครับ